ในที่สุดครับ เห็นไหมครับ เขาเลือกลงแล้ว อันนี้ของจริงฮะ ก็น่าจะเลือกลงแล้วล่ะครับ นะถ้าออกมาหน้านี้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูใน time frame ที่มันสั้นๆกว่านี้ อันนี้ time frame ห้านาทีนะ ในในในห้านาทีนี่เห็นการกลับตัว แต่ว่ามันก็เห็นมาตลอดทางแหละ เนี่ยชุดนี้ก็มีการกลับตัวใน time frame ห้านาที ชุดนี้ก็มีการกลับตัวใน time frame ห้านาทีนะครับ แต่ว่ามันยืนไม่ได้ไง ถ้าเกิดเราไปดูใน time frame ที่เป็นพี่ใหญ่ที่แบบพอใช้ได้นะ ในระดับนาทีก็ หกสิบ นาที ยังไม่เจอการกลับตัว ยังไม่เจอ price action ด้วยซ้ำ นะครับ ไม่มีเลย ไม่มีเลยนะฮะ ในกรอบที่วิ่งไหลลงมา ทีนี้ใน time frame หกสิบ นาทีมันจะมีแนวรับที่เป็นแนว gap ก็จะมีที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้า หนึ่งหกศูนย์เก้า ครับ พอดีเลขมันไม่ชัดเนาะตรงนี้ อืม หนึ่งหกศูนย์เก้า เป็นแนวรับถัดไป แต่มันจะเป็นแค่แนวเด้งเฉยๆฮะ ลงเด้งลงเด้งลงเด้งลงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับคำถามคือ เอ้า หลุดอย่างนี้มาแล้วอ่ะ แล้วคนที่มารออยู่ตรงนี้เนี่ย นี่ คนที่อยู่ตรงนี้จะทำยังไงนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ นอกจากคุณจะร้องเพลงเพลงนี้ครับ นั่นก็คือเพลง คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ <laughs> รู้ว่าเหนื่อยแค่เหนื่อยไหมไหนว่าหนักแค่ไหนนะทั้งเหนื่อยทั้งหนักเลยนะฮะ โอ้โห นะครับ คุณต้อง พิจารณาแล้วนะครับ ว่าจะเอายังไงนะครับ คือไม่ไม่ได้ดูแค่เซตอย่างเดียวหรอก ให้ไปดูที่หุ้นของตัวเองนะ แต่ว่ามันจะมีหุ้นอะไรยังไงจะวางแผนอะไรยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้โอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมพืชครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรด ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะสิ้นปีแล้วนะครับ พฤติกรรมในการเทรดของเพื่อนๆหลังจากที่ดูช่อง Money Hero เนี่ยดีขึ้นหรือเปล่านะ แชร์กันนะ โอเคไหมมีอะไรพูดคุยกันนะนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในวันนี้มีตัวไหนที่ติดสแกนแล้วมันจะน่าสนใจอย่างไรนะครับ ดูใน Time Frame Day ตัวแรกนะครับหุ้น เอ ไอ ที ยังคงวิ่งขึ้นต่อได้ครับ แนวต้าน ห้าสิบ บาท นะเนี่ยทรงอย่างเงี้ยไปต่อแน่นอนครับ ตามด้วย เอ เอส ก็เป็นทรงที่จะไปต่อเหมือนกันนะครับ มองว่าทะลุ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ได้นะ แล้วก็ไปต่อครับ แต่ก่อนที่เขาจะทะลุ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เขาต้องมีการพักตัวกันนะ อืม ตามด้วย บี บี ไอ เค ครับ เซ็ตจะลงเราไม่สนใจครับนะฮะอันนี้ก็แนวต้านห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับตัวนี้เราไล่มาตั้งแต่โซนนี้จำได้ไหมใครที่ติดตามรายการนะนะครับไล่มาตั้งแต่โซนนี้เลยนะครับต่อด้วย บี จี ซี ครับกับตัวเรียบร้อยครับแนวต้านใกล้ๆคิดว่าตรงนี้ต้องผ่านให้ได้ก่อนนะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับอ่าต้องยืนยืนเขียวแถวนี้ให้ได้ก่อนถึงจะไป สิบสามจุดหนึ่ง ได้นะครับ ต่อด้วยหุ้น บี เอ็ม ครับสวยงามฮะต้องมีจังหวะเล่นเดย์แน่ๆในในสัปดาห์นี้นะครับ แนวต้าน สี่จุดแปด ห้าบาท ห้าจุดสอง อ่ะ ยังคงไหลขึ้นได้นะครับโอ้มีแต่ตัวที่สวยนะ บี ดับเบิลยู จี อันนี้ก็สวยครับเล่นเดย์ได้ด้วยแนวรับแปดสิบตังค์ครับถัดมาครับชาโยอันนี้ไม่มีอะไรครับผมข้ามเลยนะฮะดีเฮาไม่มีอะไรนะครับ อี ที ซี เอ๊ะอันนี้ก็สวยครับแนวรับ สองจุดแปด ครับแนวต้าน สามจุดสอง ต่อด้วย Inset ครับ Inset ลงมาพักเฉยๆตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวรอเขาพักตัวนะครับแนวต้านมอง แปดจุดแปด ครับ ไอ อาร์ ซี พี ชุดนี้ออกข้างเดี๋ยวให้เขาเลือกค่อยว่ากันเนาะ เจ ที เอส อันนี้พักตัวเฉยๆเตรียมไปต่อนะนี่ นะแนวต้าน เจ็ดสิบห้า แปดสิบ บาทนะครับ หุ้น K อันนี้วอลุ่มมันน้อยเกินไปนะครับอันนี้ขอข้ามเนาะ โอ ที โอ นี้สวยครับแนวต้านประมาณสิบห้าบาทครับ อาร์ ดับเบิลยู ไอ ถึงแนวต้านแล้วนะฮะถึงแล้ว สองจุดสี่หก ถึงไปแล้วนะครับ ก็แนวรับ สองจุดสองสี่ ครับเล่นสั้นได้ครับ หุ้นสาลี่ออกไม่ถูกเลยว่ามันมันพักต่ำเกินไปนะฮะเอาเป็นว่าแนวรับหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วกันนะครับหุ้นซีเคียว ซีเคียวนี่กับตัวสวยแนวต้านสามสิบสี่บาทนะครับ เอส เอฟ อันนี้ข้ามนะไซแมท ชุดนี้สวยงามมากแนวรับ ห้าจุดสามห้า ได้เลยนะฮะแนวต้านหกบาทครับหุ้นซีดนี่สวยมากครับแนวต้าน สี่สิบเอ็ดจุดห้า ครับหุ้น ที เอ ซี ซี อ่าซื้อยากนะจังหวะเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมขอข้ามนะถ้าคุณนี้ไม่ดีไม่แย่ว่ะ เออไม่ดีไม่แย่ stop loss ผม ขอใช้ตรงนี้นะ ถ้าปิดต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ทิ้งเลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือยูเรกานี้เดี๋ยวพักตัวค่อยว่ากันเนาะ นะอีกสูตรหนึ่งนะครับ สตองเทนติดเมตาเมตาแนวแนวต้านเจ็ดสิบเก้าตังค์นะครับ แล้วก็ เอ็น บี ซี อันนี้วอลุ่มน้อยเกิน ดูก็ได้นะเทรดกันวันละ สามแสน สามแสน หุ้นนะฮะขอโทษนะฮะนี่ฮะ สองแสนหกหมื่น สองแสนหก โอ้โหเทรดกันน้อยเหลือเกินนะครับก็อันนี้ข้ามไปได้เลยครับ เข้าแล้วออกยากครับ <laughs> คนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะฮะเออลักษณะอย่างนี้ก็ลองไปดูนะครับใครที่ได้การบ้านแล้วไปเฝ้าหน้าเทรดตัวเองได้เลยครับส่วนใครที่พูดคุย ซักถามอะไรกันเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบเข้ามาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อครับ ตรงนี้นะครับผมขอประชาสัมพันธ์นะครับสองเรื่อง สำหรับใครที่ อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero นะครับ สามารถสนับสนุนผ่านช่องทางนี้ได้เลย หรือ สมัครเป็นสมาชิกครับนะครับ นี่กดที่ลิงก์นี้นะครับ หรือว่าคำว่าสมัครตรงนี้ก็ได้นะครับสมัครสมาชิกช่อง Money Hero ใครที่เป็นสมาชิกก็จะได้รับการบ้านหุ้นทุกวันอาทิตย์ มีการอัปเดต ที เฟก ทุกวันพุธ มีการ สอบถามหุ้นกันสดๆ สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันจันทร์และก็วันศุกร์ หรือใครอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถามมาได้ที่ ไลน์ แอท Money Hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่อยากอ่าน หนังสือนะในลักษณะของ อีบุ๊ก นะครับ ก็ทางช่อง Money Hero เราก็มีนะครับ มีทั้งหมด สาม เล่ม เป็น อีบุ๊ก นะครับ เป็นไฟล์สำหรับอ่านเนาะ มีตั้งแต่เล่มแรกเลย มือใหม่ยังไงนะฮะ เล่มที่สอนการใช้ indicator เล่มที่สอนการดู day trade นะครับ อ่ะ ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ ที่ ไลน์ แอท Money Hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เช่นกันเนาะ นี่นะครับ คุณศูนย์เจ็ดธีรพลนะฮะ แนะนำกันเข้ามานะครับ บอกว่า เอ่อ เรื่องที่ผมนอนไม่หลับเนาะ ให้ดื่มน้ำเยอะๆ เอ้ย ผมเป็นคนหนึ่งที่กินน้ำเยอะมากว่ะ ผมว่าเกิน เกินวันละสองลิตรอ่ะ บอกเลย ผมเป็นคนที่ชอบกินน้ำแล้วก็กินน้ำเปล่าด้วยนะครับ ดื่มชาเจียวกุหลาบนี่ไม่เคยกินนะครับ งดใช้มือถือและคอมพิวเตอร์ก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงเป็นไปไม่ได้ครับ อันนี้ตอบได้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะ เนี่ย เดี๋ยวจะมีการรีวิวชีวิตให้ดูเนี่ย เดี๋ยว มันแทบจะอยู่ตลอดเวลาเป็นอวัยวะส่วนที่ยี่สิบห้าเลย คือไม่ได้ติดนะ แต่แบบว่ามันต้องคอยตอบคำถาม ทั้งนักเรียนแล้วก็ทั้ง ผู้ชมทางบ้านเนี่ย ที่แบบมีปัญหาอะไรเราก็จะแบบคอยตอบแทบจะตลอดนะครับ สภาพห้องให้เหมาะกับการนอนไอ้เหมาะอยู่แล้วนะครับ มืดสนิทนี่ไม่มืดครับ ผม ผมเป็นคนที่นอนห้องมืดไม่ได้เว้ย เออ ต้องมีไฟสักดวงหนึ่งโผล่ขึ้นมา <laughs> คือไม่ ไม่ได้ส่องตรงๆนะ คือแบบเป็นการเปิดไฟไว้ข้างนอก แล้วก็ ให้มันมีแสงส่องมานิดนึงอ่ะ เออ ไม่ ไม่รู้ใครเป็นแบบนี้ไหม <laughs> นะครับ งดออกกำลังกายหลัง ยี่สิบนาฬิกาเอาเป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> แบบกะมาเถียงอย่างเดียวเลยใช่ไหมอ่ะ แต่ก็ขอขอบคุณที่แนะนำเข้ามานะครับ สรุปย้ายบ้านแล้วกันครับ <laughs> ดูไหมก็ปรับปรุงห้อง อ่า ก็ บ้านใหม่เนี่ย ที่คือไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้ อันนี้ก็กำลังทำบ้านอยู่นะครับ น่าจะเสร็จปี ปีหน้า เออ ทีนี้ก็เป็นบ้านที่ไปหลบอยู่ข้างในแล้วนะ เสียงรถไซเรนน่าจะไปกวนไม่ได้แล้วล่ะ ทีนี้ก็ จริงๆสร้างไว้เพื่อที่เอามาไว้นอนโดยเฉพาะเลยนะครับ นะครับ แบบเปิดเสียงน้ำไหล มี มีเสียงน้ำตกอะไรอย่างนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง เออ นะครับ เอ็กซ์ โอ และ ซี ไอ จี อาจารย์คิดว่าอย่างไรบ้างครับ โอ้โห อยากให้ถามเป็นประเด็นมากกว่านี้เนาะคุณปฐมภูมินะ คือแบบคิดคิดว่าเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย แบบว่า อ๋อ ก็ดีครับ เนี่ยถ้าผมตอบอย่างเงี้ยอ่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง อ๋อ ก็ก็ดีฮะ อาจจะมีน้ำมูกนิดหน่อย <laughs> ภูมิแพ้บ้าง คือแบบอยากอยากรู้ประเด็นไหนอ่ะอยากให้ถามอย่างนั้นมาดีกว่า เพราะว่า คิดคิดว่ายังไงเนี่ยไม่ไม่ไม่คิด <laughs> ไม่คิดอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตข้ามเนาะ ขอบคุณสำหรับรายการดีๆ รบกวนสอบถาม พี เอส ที ซี ทุน สองจุดเจ็ดแปด คัด สองจุดหก ถูกไหมกำลังทำ wave สามไหม ทำ wave สามไหมเนี่ย น่าจะจบแล้วนะครับ น่าจะจบแล้ว อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งนะฮะสอง แล้วก็สามป่ะน่าน่าจะออกหน้านี้นะ แล้วก็ชุดนี้เป็นสี่นะครับ โดยที่ ชุดสี่เนี่ย มีโอกาสเป็น triangle ได้ด้วยนะ แต่มันก็น่าจะเป็น triangle แหละ แล้วก็จะเกิด ห้า extension นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะ ถ้าเกิดถ้าเกิด wave สี่เป็นเป็น triangle นะ เพราะว่า wave สองมันออกเป็นเป็นแฟตแน่นอนนะ A B strong C ไม่ไม่ได้ทำ fail เนี่ย อันนี้อันนี้ชัดเจนแน่นอนฮะ แล้วก็ ชุดสี่เป็น triangle ถ้า ต่อให้ไม่ใช่ triangle ไว้คือหนึ่ง หนึ่งไม่เกิด extension สาม ไม่เกิด extension มันก็เหลือแค่ห้าแหละฮะที่จะเกิด extension แนวต้าน สี่จุดสาม มองอย่างนี้เลยนะครับ แต่ก็ อาจจะ สอง เดือน สาม เดือนนะ ถึงจะเกิดเห็นภาพอย่างนี้ได้นะครับ อาร์ ซี แอล หลังจากทิ้งลงมาแรงๆ แล้วมีการซื้อกลับ เขียวๆหลายวัน อย่างนี้ถือว่ากลับตัวหรือเปล่านะครับ อ่ะ มาดูนะฮะ อ๋อ ไอเนี่ยเหรอ ไม่ฮะ ดูปริมาณการซื้อก็ได้ฮะ ยังน้อยอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการกลับตัว สัญญาณ สัญญาณ เอ็นยกหางมาแล้ว เออ นะครับ ใน Time Frame Day มีการกลับตัวแล้วนะครับ แต่ว่า volume มันยังไม่ได้ support นะ แล้วก็ไอ้ที่ว่าเขียวๆเนี่ยมันมันไม่ได้มีแรงซื้อเลยนะ เห็นไหม แรงน้อยมากนะครับ ค่อนข้างน้อย สวัสดีครับอาจารย์พืชคอตโต้หน่อยครับ ทุน สองจุดหกสอง stop loss สองจุดหก ต้าน สองจุดแปดหก เฮ้ย อันนี้ใช้ได้เลย ผมจำตัวนี้ได้เลยนะครับนะเพราะเพราะฉะนั้นผมขอข้ามเลยเนาะ แผนนี้ใช้ได้ทุนดีมากขอชมเลยนะครับ ขอความเห็น เอส บี โอ เอ ค่ะ ถ้าเข้าซื้อราคา สองจุดสอง stop loss สองจุดหนึ่งสี่ ขายที่ สองจุดสี่ แผนดีฮะ แต่ว่าได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งโอเค สอง อ๋อ คุณซื้อเท่าไหร่นี่ สองจุดสอง มาซื้อบนยอดการเบรกตรงนี้ใช่ไหมฮะ อืม จะไป สองจุดสี่ แล้วฮะ โอเค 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 น่าจะได้ครับ น่าจะมีจังหวะให้ให้เก็บด้วย ในวันจันทร์วันอังคารนี้ก็น่าจะมีจังหวะให้เก็บนะครับ ได้ยินว่ามีข่าวดียินดีด้วยนะครับ อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ สิ้นปีนี้มีข่าวดีนะครับ รอบก่อนถามว่าผมมือใหม่ควรจะทำยังไง อาจารย์บอกว่าความรู้คือ ผมไม่รู้จะเริ่มยังไง จะเริ่มตรงไหน เข้ามาที่ช่อง Money Hero นะครับ ในช่องเนี่ยเราจะมี playlist เอาไว้ เนาะให้ไปดูตาม playlist ที่สนใจแล้วกัน ซึ่ง คลิปเราเยอะจริงๆอะนะคลิปเราเยอะมาก แต่ว่ามันไม่ได้สเปะสปะนะ คือขออนุญาตแล้วกันเนาะ เราเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ที่ช่องนะครับ ดูที่ช่องของผมเนี่ย จากนั้นในช่องเนี่ยมันจะมี playlist เนาะใน playlist เนี่ยจะมีแบบเยอะมากเลยที่เราแบบเรียงไว้ให้แล้ว ต่อ playlist เนี่ยแบบ เก้าสิบเจ็ด คลิป เจ็ดสิบสี่ คลิป สามร้อย คลิป เห็นไหม เออ สองร้อยสิบเก้า คลิปเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คลิป อ่ะ มาดูครับแบบตัวเองมีความสนใจ ในด้านไหน ก็ มาลองดูแล้วกันเนาะ เออ นะครับ แต่ถ้าจะแบบ เอ้ย มันนั่งป้อนคลิปให้มัน มันไม่ใช่เวลานั้นแล้วล่ะ เราไม่ไม่ใช่แบบเด็กๆกันแล้วนะครับ ก็ อยากรู้อะไรก็ลองค้นค้นหาดูนะครับ ใช้ เวลาเรานิดหนึ่งนะ เออ ใช้เวลานิดหนึ่งในการค้นหานะครับ ซี บี จี คิดว่าจะกลับตัวหรือยัง อ่า ชุดนี้กลับตัวแล้วนะครับ ริชชี่ก็ลงน่า จะจากการออกหุ้นกู้ วอลเลน สองพยนี้แน่แล้วขาดทุนกำไรแต่ขัดก่อนครับ อ๋อ น่าจะเล่า เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ เซ็ตตกใจล่วงเมื่อไหร่เจอกัน รอเก็บของถูกครับ อ่า รอเก็บของถูกเนี่ยเห็นด้วย แต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอน ถ้ามันจะลงมันจะต้องลงมากกว่านี้นะครับ เออ แล้วก็ธีมน้ำท่วมเนี่ย ผมมองว่าน่าจะไม่ท่วมแล้วมั้ง ใช่ไหม คิดว่าน้ำจะท่วมไหม น่าจะไม่เลยนะ เออ นะครับ ผมเห็น สถานการณ์แล้วน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับสำหรับสถานการณ์ของน้ำเนี่ย มีนาจะไปถึง สองจุดหนึ่ง เออ มีนานี้พูดไปแล้ววะในคลิปนี้นะครับ อ่า ติดอยู่ สองจุดศูนย์สอง มี มีนาทรงดีอยู่นะครับ โซล่าไปทางไหนต่อครับ แบบ อื้อหือ โยนหิน หินถามทางมากเลยนะ อ่า เดี๋ยวอันนี้ขอข้ามนะครับ อันนี้ขอข้าม ทำ ไอ เอฟ ค่ะ จากที่นอนไม่หลับตอนนี้หลับดีมาก อ่า กำลังพยายามครับ ส่วนหนึ่งที่อยากจะทำ ไอ เอฟ ก็คืออยากจะ ลดหน้าท้องด้วย นะ เออ ผมเป็นคนที่มีพุงนะ แบบไม่ได้อ้วนนะ แต่แบบมีพุง ก็ มีคนแนะนำว่าให้ลองทำ ไอ เอฟ ดูนะครับ ก็คือแบบ อด ต้องเรียกว่าไง หยุด หยุดกิน เป็นช่วงระยะเวลากี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงก็ว่าไปนะครับ ตอนนี้กำลังฝึกอยู่ เออ ก็มีแอบหิวบ้าง แต่ว่าหลังๆมาเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ อันนี้บอกแนะนำให้หาเมียสองคนนะฮะ กำลังจะบ้านแตกแล้ว <laughs> เออ แนะนำดีมากเลยนะครับ เป็น ชี้พงให้กระรอกนะ ซิงเกอร์เพิ่มทุนจะไดรูทไหมคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ซิงเกอร์จะเพิ่มทุนเหรอฮะ อันนี้ เดี๋ยวดูข่าวเลยนะ ว่ามีจริงๆหรือเปล่านะฮะ ซิงเกอร์ ข่าว การไม่ปรับสิทธิ์ เพิ่มทุนตรงไหนวะ เดี๋ยวประจำปีประชุมผู้สามัญเพิ่มทุน หุ้นเพิ่มทุนของซิงเกอร์อ๋อ เริ่มซื้อขายเจ็ดตัวละ มันไม่ได้เพิ่มปะ มันเพิ่มเหรอ มันไม่ได้เพิ่มเลยนี่มันเพิ่มไปแล้ว ใช่ไหมถ้าเกิดมีมีแต่อย่างนี้นะมันน่าจะเพิ่มไปแล้วนะครับแล้วถ้าเพิ่มแล้วมันต้องไดรูทไปแล้ว ครับผม ที เอส อาร์ ทำให้ผมกินแต่น้ำท่อมครับ <laughs> บายใจนี่ <laughs> คนตายนะคนตายใช่ไหม นะครับแต่ผมไม่ใช่คนตายนะ <laughs> พี เจ ดับเบิลยู แนวโน้มด้วยค่ะอันนี้ข้ามแล้วกันเนาะ นะครับ โอเค อ่ะครบแล้วนะครับอยากให้ถามให้มันเป็นแบบเฉพาะเจาะจงนิดนึงอ่ะเช่นแบบอ่ะอยากจะรู้รู้แนวโน้มทำไมผมไม่ตอบเพราะว่ารู้ไปไม่ไม่ได้มีประโยชน์ รู้แค่ว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวโน้มขาลงหรือว่าไซด์เวย์คุณจะเอาไปทำอะไรได้ต้นทุนคุณผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแผนคุณผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ถูกไหม เออจะเป็นการถือสั้นถือยาวถืออะไรยังไงผมไม่รู้เลย พิมพ์มาว่าแค่แนวโน้มเฉยๆแนวโน้มเนี่ยเปิดแค่กราฟดูก็เห็นแล้วนะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองฝึกดูนะถ้าเกิดใครแบบนี่ก็ผมทำคลิปเอาไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมี ทั้งอ่ะถ้าอยากเรียนหุ้นก็ทักมาในนี้ได้ เนาะ ไลน์ แอด Money Hero ก็มีนะครับหรือว่าอยากจะเปิดพอร์ตนะเปิดพอร์ตก็ได้นะครับ หรือนี่สอนดูกราฟหุ้นหุ้นมือใหม่เราก็มีนะครับสอนทำการบ้านเราก็สอนสอนทุกอย่างแหละเหลือแค่มาดูแค่นั้นแหละนะครับทุกอย่างจะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป ก็เพื่อนๆลองมากดดูนะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย